ตลาดรถกระบะขนาด 1 ตัน เริ่มเข้มข้นขึ้นไปอีก เมื่อเว็บไซต์ carexpert จากออสเตรเลีย ได้รายงานว่า Isuzu และ Mazda กำลังพัฒนารุ่น Off-Road ที่จะเพิ่มพละกำลังขึ้นอีก 10% สำหรับทั้ง D-MAX และ BT-50 ใหม่ ทั้งที่รถกระบะจาก Mazda ยังไม่มีการเปิดตัวรุ่นมาตรฐานในเมืองไทยด้วยซ้ำ การขยับตัวล่าสุดก็เพื่อพัฒนารถกระบะรุ่นใหม่ที่ดีกว่ารุ่นสูงสุด ซึ่งมีการทำตลาดอยู่ในปัจจุบัน อย่าง Isuzu D-MAX X-Terrain และ Mazda BT-50 GT โดยจะเน้นในด้านสมรรถนะในการบุกตะลุย การใช้ช่วงล่างยกสูง และอุปกรณ์เสริมพิเศษสำหรับการขับขี่ในแบบออฟโรด การเพิ่มแรงม้าและแรงบิด เป็นไปได้ทั้งการมีให้เลือกเป็นออปชั่นมาจากโรงงานใน 6-12 เดือนข้างหน้า หรืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการเปิดตัวรุ่น Minor Change ในอนาคต เพื่อลดช่องว่างแรงบิดที่ 400 นิวตันเมตรของรถทั้งสองรุ่น กับคู่แข่งบางราย เช่น Ford Ranger Raptor ที่มีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตร ในขณะที่พละกำลังจะเพิ่มขึ้นจาก 190 ไปเป็น 210 แรงม้า CarExpert เผยว่า Mazda ได้ทำการวางแผนและวิจัยการตลาดในเรื่องรุ่นออฟโรดสำหรับรถกระบะของตัวเองแล้ว โดยทำการศึกษากรณีของ Ford Ranger Raptor Ford Ranger FX4 Max และ Nissan Navara Warrior มีการคาดหมายว่าชุดแต่งออฟโรดสำหรับ D-MAX และ BT-50 ใหม่ จะมีทั้งการยกสูงจากระยะจากพื้นถึงใต้ท้องรถที่ 240 มิลลิเมตรไปเป็น 270 มิลลิเมตร ยางที่ใช้จะเป็นแบบ All Terrain และทำการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันการกระแทกใต้ท้องรถ อย่างไรก็ตาม การเพิ่มอุปกรณ์เหล่านี้เข้าไป อาจจะส่งผลให้ตัวเลขของน้ำหนักบรรทุก และน้ำหนักลากจูงลดลงตามไปด้วย ทั้ง D-MAX และ BT-50 ใช้ระบบส่งกำลังไอชิน รหัส AWR6 B45 Generation ที่ 2 ซึ่งแทบจะเหมือนกันกับระบบส่งกำลังของ Toyota Hilux Generation ปัจจุบัน ที่ให้แรงบิดที่สูงสุดถึง 500 นิวตันเมตร แต่อาจจะเพราะ Toyota ถือหุ้นในไอชินถึง 51% ทำให้ใช้ชื่อรุ่นสำหรับ Hilux แตกต่างออกไป ในชื่อรุ่นว่า AC60 ซึ่งในด้านเทคนิค ถ้ามีความแตกต่างกันก็คงจะน้อยมาก ระหว่างระบบส่งกำลังทั้งสองรุ่น แม้ว่าช่วงเวลาที่จะทำการเปิดตัวรุ่นออฟโรดดังกล่าว ยังไม่มีความชัดเจนในขณะนี้ แต่แหล่งข่าวยืนยันว่า แผนงานที่กล่าวมา แทบจะเรียกได้ว่าจะเกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอน พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ